AB-FISHING Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับผม ก็ทริปนี้ไม่ได้ไปจอมป่าเนาะก็คือผมกับนายจิมมี่เนี่ย ไปเหมาเหยื่อมา คือลุมาทั้งหมดเลยนะ เหมาอยู่ที่ราคา แสนแปด ก็มีของอยู่เยอะแยะมากมายเลย เนาะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอย่างพ้องเนาะหรือว่ามีอย่างที่เพื่อนๆ สนใจอยากได้พ้องนะ ตอนนี้ นายจิมมี่ก็ โอ้โห ขมักเขม้นครับการเอา ตะขอออกจากเหยื่อก่อนนะ ก็ก็เพื่อคือเหยื่อเขาเอามากองกันแบบเนี้ยมันจะได้บาพันกันเนาะ เออโหตัวนี้ของดีเลยนะนี่ ยำคือจับออกมาดูน่ะ มันง่ายนะโอ้โหนี่ครับ ยิ่งคือ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งทำงานได้เว้ยขนาด อ่า นี่ครับดูเหยื่ออันนี้ส่วนหนึ่งนะอันนี้แค่ เอ่อสิบถึงสามเปอร์เซ็นต์นะมั้งที่แกะได้เนี่ย เหยื่อนอกเหยื่อใน เหยื่ออันใดก็มีนะครับเนาะ เนี่ยอย่างนี้ก็ บีฟิตของดีเลยนะ ดิโต้ ดิโต้รุ่นเก่านะครับลิ้นเหลืองนะ โอ้เยอะแยะแล้วก็มี นี่ครับในนี่มีทำเยอะเลยนะเหยื่อเต็มนี่เลยเนี่ยในเนี่ยกล่องอุปกรณ์นะครับคันเบ็ด ทุกอย่างนี่ครับ <laughs> คือเหมายกมาหมดนะ แสนหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทนะครับ นี่มีเหยื่อมีอย่างนี้ เดี๋ยวเขาจะช่วยกันปลดตะขอออกก่อนนะครับคันเบ็ด เรือเนี่ยผมใจนะเรือนี่เรือผม แล้วก็จะมีลอกเบ็ดหมูอยู่ตรงไหนล่ะลอกเบ็ดอยู่ในกองนี่แหละ อืมโอ้ลอกเบ็ดอยู่ปุ่นปุ่นนี่แหละจิ้มโอ้ โอ้หูงานอ่ะออกมาโชว์เลย นี่ครับอันนี้ตัวอย่างลอกเบ็ดเนาะออกมาสามตัว อันนี้อย่างจิ้ม โอ้เอนทาเลสดีซีแต่เป็นมูลขวา โอ้โคตรแจ่ม โอ้โหเรามูลซ้ายนี่เซตผมเลยนะมาปล่อยนะตัวนี้นะแต่ผมถนัดซ้ายขวามาจ้างนี่อย่าง คอนเควส อืม เจแปน หืม เต็มเลยพวกกล่องเบ็ดพวกหลอกเบ็ดเดี๋ยวจากค่อยๆทยอย แบบจัด คือดูเนาะก็เขาจะขายนะพวกเนี้ย ขายหมดเลย อืมอันนี้เป็นเหยื่อที่ผม ชอบใจเลยนะ ซาสุเกะ อืมงามงามกดขอกัน โอ้ย สีงามด้วยงานชะโด งานกระสูบใหญ่ๆกระสูบเกินโอ้แค่อยากแต่อยากว่ะสปริงลิงนี่แข็งขนาดนั้น ก็ขอแก้ไปแล้วกัน คือ เยอะมาก โอ้ นี่ เอเวอร์กิน โอ้โหหลายเลยนะ โธ่ จงใส่ไม้คอกันครับเนาะ เดี๋ยวบวบยะ ลับละ กี่เซนเนี่ยสิบสองคนมั้ง โอ้ นี่นะ <laughs> คุดได้ค่ะ โอ้ อืม อันนี้คือ เพนซิลของแต้เลยนะดูครับ ลัคกี้คลับเพนซิล จะเป็นของสะสมหรือเปล่า อืมเจแปน ครับ ใช้งานได้จริงหรือว่าสะสมเนาะ อืมตัวนี้เทลแดนรุ่นเก่าแล้วนะดูลิ้นเหลืองนะ อือ เทลแดน แม่คอกชะโดนี่ เห็นได้มันได้นะบึก นี่ครับมีลูกติดมาตัวตัวเทลแดนเหมือนกัน อืม <laughs> ตกเบิ่มเลยชะโดแม่มือนี่เตะยับยับเลยนะ อืม ทีนี้แปลกไงเคยเห็นเยอะแยะไม่ไม้ไหนล่ะ มี <laughs> อืม <laughs> ที่ผ่านไปสามชั่วโมงแล้วนะ ปดตะขอได้ก็ประมาณสักกี่ตัวนะจิม ร้อยสองร้อยตัว เราประมาณร้อยกว่าตัวนี่ครับผมไม่ได้หู้นะครับว่าเหมามาไม่ได้หู้ทั้งหมดว่ามีอย่างผมในกล่องนี้มีของ โอ้โห โอ้โหกบยางของนอกเลยกบยางเมกะแบต ลาพาล่าอยู่ในกล่องอยู่เลย โอ้โหปั๊บสามดีโยสลิโอ้กระสูบนี่สีทองครับต่างหากเนี่ยกระสูบชอบมาก นี่อย่าง นี่ป๊อปลาบล่ารุ่นเก่านะครับนี่ลายงูเหลือม อืม โอ้ งานกระสูบ โอ้ ซิงกิ้ง ลัคกี้ครับ ป๊อปโยสลิป๊อปเก้าลาบล่า โอ้โหซิงกิ้ง โอ้เยอะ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 อะไรนี่คืออย่าง วันนี้เล่นว่าเป็นแผงเลย ดู อืมอย่างนั้นเหรอ ก็มีลิ้นนี่มาได้แต่นี่นะ <laughs> นี่เป็นเพจประเภทกบยางเนาะ จะเป็นของนอกนั่นนะนี่ครับ หน้าตาแปลกๆไม่เคยเห็นก็มี ตัวนี้งามเลยอืม อืม อืม ลาบาร่าเทลแดนนี่สมบูรณ์อยู่นะ โอ้อย่างสวยนะผมชอบเลยเทลแดนเนี่ย ปูดโซ แจ่มจลัดสีเนี่ยโอ้ตัวนี้มาขายเนอะ ปูด สีงามๆทั้งนั้นเลย แจ่มจลัด เราก็มีแหมหลายตัวอยู่นะครับ ชิมาโน่สกอร์เปียนโอ้อันนี้ของญี่ปุ่นเลย อืม โอ้ นี่คือตกอย่างเนี้ยเอ้าไอ้ยะ เฮ้อ <laughs> โอ้ อันนี้ อันนี้เป็นเหยื่อปวดผมแล้วนะ คอมแบทแข้ง นี่แต่จริงน่าจะมีเยอะอยู่นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาก่อน โอ้โห <laughs> เออยังไม่ใส่ดอกหัว ครบจ้ะ
แมปเดียวนี้มีขายกะ
มีกระเบียวกุ้งมา อืมตัวนี้แปลกเลย แบบ เหมือนกับป่าตัวไก่เป็นฝูงนะในเหยื่อตัวเดียวเนี่ย <laughs> งาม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  เจอของแปลกแล้วครับ นี่ไหมไหนนะโอ้ไข่เต็มต้องเหรอ <laughs> ดู นี่นะ ทำ อืมตัวนี้มันน่านัก ตวบเลยนะผ่าหน้ากระสูบนี่นะ อืม เจอกันตัวแล้วครับเหยื่อแปลก ดู นี่อย่างน่ะ อืมส่วนตัวนี้มันมาแบบป่าตายเนาะ มันมาแบบเนี่ยไงต้องมาเนี่ยมาเนี่ยเนี่ย <laughs> เหมือนปลาตายอันนี้เป็นต้องมันจะขึ้นบนน้ำโอ้ผ่านไปกว่ากึ่งวันนะครับเลี้ยงเสร็จละ เอาตะขอออกเสร็จหมดแล้วครับ ก็ เกือบพันตัวเลยนะเหยื่อ ดู <laughs> อันนี้ก็เป็นพวกกระดี กระดีลาปาล่าอันนี้เป็นใบพัดเอเวอร์กรีนแต่แบบ ดัดแปลงมาแล้วนะ อันนี้เป็นเหยื่อแปลก เหยื่อมั่วเนี่ย <laughs> นี่ บัตเบดสแลกเบดกบ กระโดดนี่ครับ กบยางของนอก นี่ เอเวอร์กรีน บัตเบด ป๊อป สาม ดี โยซาลินะครับป๊อป ลาพาล่าป๊อปเจ็ดป๊อปแปดป๊อปป๊อปเจ็ดป๊อปเก้านะครับ โอ้ นี่น่าจะเป็นงานทะเลมาใหญ่ๆใหญ่มาก นี่ ซาสุกิของแต้หมดเลยนะเนี่ยของแท้ อันนี้ไอ้พวกเลือดสยอง เนาะก็มีด็อกเอ็กเมกาแบท มีแซมมี่นะครับ อันนี้โอ้หมูจักก็มีนะผมอะ ลาพาล่านะครับโอ้โหบีฟีด นี่ โอ้โห แชทแลบมีมดเหยื่อ ใหญ่น้อย นี่ดูนะครับแต่ละตัวโมกแลบ คอมแบทแข็ง โอ้โห นี่ครับ อันนี้โอ้โหใหญ่เลยนี่ ดาวดีฟ โอ้ เยอะลาพาล่า แปดเจ็ดแปดเก้ามีหมดนะครับ อันนี้เป็นเป็นเหยื่อพวกเหยื่อ เหยื่อ ยู แอล เนาะเหยื่อน้อยๆนี่ครับ โห ของดีทั้งนั้นเลยนะ นี่ครับ นี่ก็ ตัวนี้งามเลยนะ วอนเดอร์ ผมก็อันนี้เป็นพวกอยู่ในกล่องก็มี นี่ โห เพียบ อ่า เซ็ตไปสลับเหยื่อ อยากได้ก็มาดูนะครับตัวไหน แต่ขอเบสตีเอาออกนะของดีๆทั้งนั้นนะเดี๋ยวก็มาดูนี่ครับ <laughs> ส่วนนั้นนะอันนี้เป็นเหยื่อตีขอจองไว้ละนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว ต่อไปน่าจะเป็นคิวของของกันเบ็ดเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามียังห้อง เดี๋ยวก็กอยเจ็ดกอยถูไปกอยจักไป อันแรกครับผมนี่ เป็นการยี่ห้อ ไดวาสติดสกายรี นี่ครับ เบสก็แปดสิบหกโหคันนี้แพงนะ คันนี้หมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ โห นี่สนใจมา น่าจะหมื่นต้นๆมั้ง คันนี้คือจับมือผมผมบดีเลย เฟนวิก เวทอะไรวะ สิบสองห้าโอ้ คือ จับปุเดีย คันนี้ก็งาม แต่ดูหายี่ห้อยังไม่เจอเนี่ยอย่าง อาบูอ๋อคันอาบู ก็งามเหมือนกัน เบ็ด เบ็ดก็ค่อนข้างแข็งเลยเบ็ด สิบซาว อันนี้เป็นคัน คันเบส เมกะแบทนะครับยี่ห้อเมกะแบท แต่รุ่นเนี่ยนะเดส เดสโทรเยอร์ก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> บ่รู้จักบ่เคยเห็น ก็เอ ไทเทเนียม โอ้ ลายลายลายอันนี้เป็นกันเบสเหมือนกันนะ Falcon นะครับ Made in ยู เอส เอ Low Rider ปะซะ เวทสิบสองสามห้างามนะกันเนี่ย อืม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม Super Trickster นะครับกันเว้นกัน นี่ก็งาม อืม ยี่ห้อนี้บ่เคยเห็นนะยี่ห้ออย่างนั้น ชีรอนหรือเปล่า อืมจะงามนะ เจ็ดสิบสองห้า เหมาะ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 กัน มิสเตอร์ดอน อืม นี่ก็จัดเหมาะกันเด้อเวทสิบสาว โอ้สเหมือนกันนะครับมันก็แบดเหมือนกัน โอ้โหมันก็แบดเหมือนกัน คันเบ็ด คัน มีเจ้าคาบนะครับ โห ครับรุ่นก็หอก็เดียวนะ จะอู้ก็โกนมาถูก เบ็ดเหมือนกันครับ กันเบิร์กเล่นะครับโอ้โหกันนี้ก็งามนะ อืม มีสองคันสปินนิ่งคันเบสคันนะ แต่ว่าหูจักยี่ห้อนะครับ งาม นี่เป็นกัน ยู แอล นะกันได้ว่านะครับ เวทสองสี่เองอ๋ออันนี้คิดตึก นะครับว่าอย่างนั้นนะ สปินนิ่ง อ๋อนะเล็กๆเล็กๆเล็กๆโอ้โหกันเนี่ย งานทะเลมันก็เนี่ยงานอย่างนะกันไข่กระดึกโอ้ น้ำเยอะอยู่นะ <laughs> นี่ อยากได้ก็เข้ามาดูดีกว่าเนาะเนี่ยมีมีเยอะอยู่เลยนะครับกันอะกันอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวต้องดูค่อยๆดูไปโอ้กันนี่เข้าตาเลยสิบฟุตเบิกเล่นะครับ ประกอบไปประกอบมาเจอโอ้โห เบิร์ดเล่ฮันเตอร์ สิบฟุตนะ ตีไก่เนื้อเวทสิบห้าสห้านี่นะสิบฟุตโอ้งามเลยอะดู มันต้องพวกกลางอ่างไม่ต้องชาติหมดเลย นี่ ทางเบสทางสปินนะครับ อันนี้คือพร้อมใจเลยนะอันนี้คือ เรียบร้อยละ มีกล่องเหยื่อปลอมนะโอ้เนี่ยใหญ่เลยเนี่ยเนี่ย มืออาชีพเนาะ มือสุด นี่ครับแมนหมดแล้วนะ เนี่ยยี่ห้อดีๆท่านนะครับนี่ นี่มือสุด นี่ครับ เพียบ ยี่ห้อเอเวอร์กรีนก็มีนะ เนี่ยครับ โห กล่องเหยื่อปลอมก็เพียบเลยใหญ่น้อย มีมดเป็นกระตัก ส่วนล็อกเบ็ดนะ ก็มันอยู่เยอะอะมันอยู่จุดนี้ก็จะมี อืม ชิบโนสกอร์เปียนเจแปนนะครับ สภาพสมบูรณ์ เอ่อสกอร์เปียนเหมือนกันเจแปนเหมือนกัน สมบูรณ์ อันนี้ โอ้โหอันนี้ของดีเลยนะ อืมส่วนนี้ได้ว่า นี่น่าจะเป็นมะกะแบดนะ เออมันมะกะแบดแต่แบบมีมือหมุน โอ้เยอะแยะเลย เขาก็จะ คนเควียดเห็นไม่เก่นนะพี่หนัง โอเค ก็คืออยากได้ตัวไหนเข้าตาตัวไหนก็มาดูได้นะครับผมราคาเดียวก็ว่ากันนะ นะครับอยู่ อยู่ตั้งหลังร้านผม อืมมันมาแล้วครับเสียเมืองเปล่าดู โอ้มาเหมาละเอาสตางค์มาได้ไหน หลายหมื่นเนาะโอ้โห โอเคโอเคยินดีต้อนรับครับผม ก็บอกว่าจะขาดทุนก่อนนะ ซื้อมาแสนแปดก็ขอได้ทุนก็พอแล้วนะแล้วของที่เขาได้ตัวไหนที่เขาอยากใจเขาเก็บไว้ใจอีดีกว่า อ่ะทีนี้ก็ไม่ได้มาจอมป่านะครับผม มีแต่อีแหละ ก็ได้ตัวไหนก็มาดูนะครับไป ไปครับผม